จังหวัดลำพูน เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนความพอเพียง นครแห่งหัตถศิลป์ถิ่นล้านนา เมืองแห่งภูมิปัญญาผ้าลำพูน เสน่ห์ผ้าฝ้ายทอมือ จากมรดกภูมิปัญญา ศิลปะล้านนาอันทรงคุณค่า ที่ได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษมากกว่า 200 ปี มีการพัฒนารูปแบบสีสันให้มีความทันสมัย เป็นสินค้าหัตถกรรมจากผ้าฝ้ายที่ได้รับความนิยม ด้วยคุณสมบัติผ้าฝ้ายที่สวมใส่สบาย ดูดซับเหงื่อและระบายความร้อนได้ดี ติดสีย้อมได้ดี ซักรีดได้ง่าย และมีราคาถูก การผลิตผ้าฝ้ายทอมือมีกระบวนการสำคัญ 12 ขั้นตอน ประกอบไปด้วย 1. การเก็บดอกฝ้าย เลือกเก็บดอกฝ้ายที่มีสมอแก่ แตกฟูเต็มที่เป็นปุยขาว 2. การอีดฝ้ายเอาเมล็ดออก คือการคัดแยกเอาเมล็ดออกจากปุยฝ้ายที่สะอาดด้วยเครื่องมือที่เรียกว่าอีด 3. การปลดฝ้าย การดีดฝ้าย หรือการยิงฝ้าย โดยการนำปุยฝ้ายที่คัดแยกเมล็ดออกหมดแล้วมาดีดโดยใช้กรงดีดฝ้าย 4. การกิ๊กฝ้าย นำฝ้ายที่บดละเอียดแล้วมาม้วนเป็นก้อนแบบเรียวยาว วางบนแป้นล้อฝ้ายให้กระจายสม่ำเสมอกัน 5. การปั่นฝ้าย นำฝ้ายที่กิ๊กไว้เป็นก้อนเรียวยาวมาปั่นเป็นเส้นด้ายด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า กรงปั่นฝ้าย 6. การเข้าเป๋ นำฝ้ายที่ปั่นแล้วมาเข้าเป๋จะได้เส้นฝ้ายเรียงเป็นเส้นไม่พันกัน เพื่อสะดวกในการแบ่งฝ้ายเป็นใจด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า เป๋ฝ้าย 7. การย้อมฝ้าย เป็นการนำเส้นใยฝ้ายมาต้มฟอกเพื่อล้างไขมันก่อนการย้อมสีธรรมชาติ 8. การกวักฝ้าย คือการนำด้ายที่ย้อมสีและน้ำข้าวแล้วไปตากให้แห้ง ไปใส่ในเครื่องกวักฝ้าย เพื่อทำให้เส้นด้ายมีความตึงเรียบเสมอกัน ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่ากวัก สำหรับนำไปโว้นเป็นเส้นด้ายใช้ในการทอต่อไป 9. การขีนหูก คือการนำด้ายที่อยู่ในกวักไปโว้นเป็นเครือด้วยเผือ เพื่อไม่ให้เส้นด้ายพันกัน 10. การสืบหูก เป็นขั้นตอนที่ทำบนกี่ทอผ้า เป็นการนำเส้นใยฝ้ายมากาง เพื่อดึงเส้นฝ้ายมาต่อเข้ากับฟืมผูกที่ยื่นมาจากเขาให้แน่น เรียงลำดับไปจนเสร็จเรียบร้อย 11. การผัดหลอดหรือการปั่นหลอด คือการนำเส้นใยฝ้ายที่อยู่ในโก้งคว้างมากรอใส่หลอดเพื่อเตรียมใส่ไว้ในกระสวย 12. การทอฝ้าย การนำเส้นฝ้ายที่อยู่ในหลอดมาพุ่งทอขัดกับเส้นฝ้ายเส้นยืน เกิดเป็นผืนผ้าฝ้ายทอมือ สำหรับนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายทอมือที่หลากหลาย จากผ้าฝ้ายทอมือนำไปพัฒนาย้อมสีธรรมชาติ เพื่อเพิ่มคุณค่ามูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายทอมือที่หลากหลาย แหล่งผลิตผ้าฝ้ายทอมือของจังหวัดลำพูนอยู่ที่อำเภอป่าซาง ทั้งบ้านหนองเงือก บ้านดอนหลวง มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดผ้าฝ้ายทอมือในห้วงต้นเดือนเมษาของทุกปี เช่นงาน แต่งสีอวดลาย ผ้าฝ้ายดอนหลวง งานสืบสานตำนานฝ้ายงามหนองเงือก และยังมีแหล่งผลิตผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติที่ตำบลตะเคียนปม อำเภอทุ่งหัวช้าง เช่นกลุ่มทอผ้าบ้านไม้ตะเคียน กลุ่มจันทร์ศรีฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติ ที่มีการสืบสาน รักษา ต่อยอด จากรุ่นสู่รุ่น เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน ให้ลำพูนเป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนความพอเพียง